ค้าในแพลตฟอร์มนะครับจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคร้านค้านะครับหรือสินค้าแบรนด์เนมนะครับบางคนบอกเฮ้ยปั๊มน้ำมันหลายๆแพลตฟอร์มนี่ก็ทำไม่ได้อย่างที่ผมบอกครับว่า e-voucher จะเป็นตัวแปรนะครับพอ e-voucher เนี่ยคุณสามารถเอา e-voucher ไปซื้อ นะครับแลกซื้อน้ำมันได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นห้าง ปั๊มดีกว่าโทษทีครับปั๊มเนี่ยอย่างเช่นปั๊ม พี ที หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่ปตท.ก็จะมีการ์ดของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นสมาชิก Blue Card หรือ พี ที ที Card นะครับมันก็จะมีแต้มแล้วก็ถึงจุดหนึ่งนะครับแต้มนั้นก็จะมาแลกเป็นน้ำมันได้นะครับอาจจะหลายพันแต้มเป็นน้ำมันเท่านี้เราก็ใช้หลักการเดียวกัน แต่ข้อดีก็คือเอา e-voucher ไปแลกซื้อ เขาก็จ่ายแต้มแบบเดิมของเขานั่นแหละเพราะเราไม่ได้สนใจแต้มนะครับ e-voucher เพราะเราได้มาฟรีเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง อ่าคุณไม่ต้องเอาเงินสดไปซื้อนะครับเอาหลักการง่ายๆระหว่างเอาเงินสดไปเติมน้ำมันกับเอา e-voucher ซึ่งคุณได้มาฟรีไปเติมน้ำมันคุณจะเลือกแบบไหนอ่ะ ผมเชื่อว่าคุณก็เลือกเลือกเอา e-voucher นะครับอันนี้เราทำทำให้ได้นะครับในเรื่องของแผนเดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะฉะนั้นสินค้าจะเป็นสินค้าที่เหมือนกัน เพราะนี่คือแพลตฟอร์มนะครับสินค้าแบรนด์เนมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือนะครับจะนำเข้ามาให้นะครับ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี บริการก็เอาเข้ามาแล้วตอนนี้เราก็มีสินค้าอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับจะดิวเข้ามาก็เป็นหลักหมื่นรายการอันนี้เตรียมไว้หมดแล้วนะครับในระยะเวลาแค่สองเดือนกว่าๆ Give More ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับแอปพลิเคชันก็จะคลอดภายในปลายเดือนนี้หรือช้าสุดต้นเดือนหน้านะครับอันนี้จะทำให้เราได้ใช้กันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดี